สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายอยากกินไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลาจ้า ยายหั่นไก่ ยายล้างไก่เรียบร้อยแล้ว ยายหมักน้ำปลาไว้หนึ่งชั่วโมง ยายเอาลงทอดให้หมดที่เลย ยายกินคนเดียว ยายทำแค่นี้จ้า ก่อนที่ยายจะเอาไก่ลงทอด ยายได้เอาพริก ยายได้เอาพริกขี้หนูแห้งทอดเอาไว้แล้ว แล้วก็ใบมะกรูดทอดเอาไว้แล้วจ้า แล้วก็ยายจะใช้ไอ้หัวหอม หอมเจียวสำเร็จรูป ยายขี้เกียจ ประหยัดเวลา พักนี้ยายไม่ค่อยมีเวลาเลย ยายอยากทำคลิปเยอะๆ หลังจากที่ลูกชายกับลูกสาวปิดร้านไปเที่ยวสองอาทิตย์ พอเปิด วีคแรกหรือว่าอาทิตย์แรกก็ขายดีมากเลยจ้า ยายเหนื่อยเลย ยายเป็นเชฟให้ลูกสาวจ้า ลูกสาวยายกับลูกเขยยายอ่ะก็เปิดร้านอาหารอยู่ที่นี่จ้า ที่ประเทศเบลเยียม ยายเป็นเชฟ ทอดเข้าไปเรื่อยๆจ้า ให้เขาเหลืองแล้วเดี๋ยวเรามาเอาออกแล้วเราก็มาเอา ใบมะกรูดทอดพริกขี้หนูแห้งทอดแล้วก็หอมเจียวสำเร็จรูปใส่ ตอนเวลาเรากินจ้ะ ยายซื้อมาจากร้านร้านแอฟริกัน เขามีขายเป็นกระปุก เขาปิดพลาสติกมาอย่างดี หอมหอม แบบนี้จ้ะ ลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ ยายจะมีกระปุกเก่ายายเอามาลวก แล้วเดี๋ยวยายจะเอามาโรยเวลา ปีกไก่ เหลืองแล้วจ้า เพราะว่าปีกไก่มันใช้เวลาทอดสักหน่อยนึง เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ว่าเขาเหลือกันนะจ๊ะ อีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า กลับมาดูกันจ้า ดูเลยจ้าสีเขาเหลืองแล้วจ้า แต่ยายจะไม่ให้เหลืองมาก เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตอนเรากินมันจะเหนียวเกินไป เวลาตอนเขาเย็นมันก็จะแข็งอีกต่างหาก ยายเอาประมาณ พอประมาณจ้ะ เหลืองมากเลย หอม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 กลิ่นน้ำปลามากเลยอ่ะ ยายเตรียมจานไว้เรียบร้อย เดี๋ยวยายจะไปแทะปีกไก่แล้วจ้า วันนี้อากาศดีมากเลยประเทศเบลเยียม กำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วจ้า ยายชื่นใจหน่อย สบายใจหน่อย ก่อนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเออเอย เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่จาน ยายว่าโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวเหลืองไปกว่านี้แล้วมันจะบอแซ่บจ้า มันจะเหนียวจะแข็ง รสชาติหายหมดจ้ะ ทอดปีกไก่ทอดของพวกนี้เราต้องใช้น้ำมันแรกเลย ยายจะไม่ใช้น้ำมันซ้ำกันหลายๆหน ถ้ายายเห็นว่าสีน้ำมันมันเปลี่ยน ยายก็จะเอาทิ้งทันที เพราะว่าเวลาเราทอดอะไรแล้วมันจะเหลืองไม่สวย โอเค เดี๋ยวยายปิดไฟแล้วก็ยายจะตักออกแล้วจ้า เพราะว่าเดี๋ยวจะเหลืองเกิน ยายเตรียมจานไว้เรียบร้อย สี สีก็ประมาณนี้จ้ะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวยายก็จะไปเปิดหนังดู แล้วยายก็จะนั่งแทะปีกไก่ อื้อหือ อะไรจะมีความสุขเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว ยายแคทจะมีความสุขมาก ถ้าเรื่องกินแล้วก็ ยายจะเอาพริกโรยจ้ะ ยายทอดไอ้นี่เอาไว้ก็ตกแต่ง นี่เลยจ้ะ พริกเดี๋ยวยายก็จะกัดกินกรอบๆ ยายจะไปแล้วนะจ๊ะ ยายจะไปแทะปีกไก่แล้วจ้ะ กดไลค์กด subscribe ให้ยายด้วยนะจ๊ะ นี่จ้าหอม ยายเอาหอมเจียวสำเร็จรูป โรยจ้ะ โอเคจ้ะยายไปละ ไปละจ้ะ ยายจะไปกินปีกไก่แล้วจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า